สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะพาคุณยายมาหาหลาน
สวัสดีค่ะ หาน้องล่างค่ะ
ไม่ได้มาหลายมือเลยอ่ะพี่น้อง
นาริตะชังนาริตะชัง
พาคุณยายมาหาหลานกินหอนหลานพ่อกับแม่มาอยู่พ่อกับแม่ไปร่ำ
โอ้เสียงคุณแน่อยู่
ต้องเนี่ย
เสียงผู้ใดคือขุนๆแทงใน
พี่แฟนมาก่อน
อืม
นอนบ่
นอนหน้าไม่เห็นบ้าน
อืม
นอนบ่
นอน
เขากินนม
ต้องแม่ละ
เอา
กินนม
แก้วของมา
ผู้ใดสินี่
นี่ครับ
เออป้าไป
เป่าบอลใหญ่ครับ
อะไร
มาเป่าบอลใหญ่
เอาบอลใหญ่นาริตะ
มาเป่าบอลใหญ่
มันจะเอาเขา
ครับ เฮ้ยยาปีอ่ะ นั่นรักคออยู่
มันจะเอาเขาอูได้เรียน
อืม
เออ
เราก็ไอ้
ถุงมือข้างหนึงคือมาอันข้างอยู่
มันเป็นสั่นอีนี่ ดูดตัวตัวไปสั่นดูดไปตามภาษามัน
ถุงมือหลุด
ดูดมันถุงน่องดูด
ไปแล้วบอกว่าก็แม่มันเป็นล่ำแล้วบอก
พ่อนั่นไป นครพนมแต่มันขึ้นบ้านเนี่ย
เอาพอวันแรกเขาจะบอกเดี๋ยวไปเล่าน้ำกันทำไม
สิโค้งมาหามัน
ก็ไปฟอดกันอยู่คนเดียว
โอ้มึง
ไปกันอยู่คน
โอ้มึงขึ้นแล้วไปแล้วก็ได้มาแล้วอันเลยไปอุ่นรวดบอก
มือขึ้นบ้านนี่ไปนคร
ไปรัดกันอยู่คนแล้ว
อ๋อ
ถ้าไปไทย ทำอย่างนครเฮ็ดสองมือมือนี่สิแล้วบ้าง
ถ่ายโฆษณาถ่ายอย่างเขาเจ้า
ขึ้นจังน้อย ไทยโฆษณาเขา
อืม
สองมือ เมื่อวันที่11โอ้10กับ11นั่นไปไส้นา
บ่ได้อยู่จักเที่ยละติ
มันมีคิวไป เรื่อย มันก็เว้นกับโฆษณาเขาจ้างอย่างก็เนสกาแฟ
อืม
โอ้มือมันไปทายอยู่อันบ้านสวนนั่นบ่
เขาจ้างโฆษณา จ้างโฆษณาให้ ไทย ให้โฆษณากาแฟในกาแฟ
อืม
เราไปแจกเงินนี่หันแจกอีกของอีแม่เราไปแจกอีก10ของเนี่ยไปต้องแจกไป โอ้จักนะ
บ่มีอันไอ้ก็ส่งมาให้จักอยู่ไสหาพากันหากันอยู่
บ่เห็นนี่เขาเจ้าส่งมาให้ร่างหนึ่งหาบ่เห็น
ยัง
กาแฟ
แค่ล่ะพี่
ล่างยังใส่ฉันเหรอ
นะ
ล่างยัง
บ่แม่นบ่แม่นเอ้ยโดนแล้วตั้งแต่พู้นแล้วตั้งแต่
โอ้โดนแล้วอันนี้ของพยาบาลฟินแลนด์เขาฝากให้มา
วันที่ไอ้25
กับของตีกับหมออันหนึ่ง
ของตีกับ
ตีกับอันกล่องหนึ่งมันบอกจักเขาบอกของ
โอ้ยยังลงมองลง
เขาก็สิส่งใหม่ตัว
ให้อยู่เลยย่ายมาคืนย่าย
บ่ได้บ่ค่อยให้
โอ้แล้วบ่ติ
ต้องกระตือนยี่โลกบางแม่คนไปนี่มานี่มัน
โอ้ตื่น
ไปตะโดนหรอแม่
อะ
แม่นไปตะโดนหรอ
บ่าย
ไปโดนแล้วเด้หอดแล้วเด้
บ่ายสองบ่ายสองประมาณบ่ายสองนี่แหละบ่ายสองกว่า เฮ้ยมื้อใดเนี่ยแถวข่อย
นี่แหละ จั่งซี้แหม
มันก็ได้ตีกับ เก็บปลายทางบ่
พอไปปลายทางสิส่งให้ตัวแทนนะ เป็นคันโอนก็คือส่งจากนี่เบิดนะ เบอร์โทรผิดบ่ก็บ่ผิดนะคือบ่มีแจ้ง บุรีรัมย์ นางสาวนลินทร์
มื้อนี้ก็ คณะหมอลำไปทำการแสดงนะครับผมพี่น้อง วันที่ 7กะสิโล่งกะสิเงียบแน่จักหน่อยพี่น้องผมพาเบิ่ง นะครับ สิโล่งสิเงียบแน่จักหน่อย ทีมงานไปหมดเลยนะครับทีมงานไปหมดเลยพี่น้อง ไปตั้งแต่บ่าย 3 โมงเลยนะครับผม พอดี พาคุณแม่กับ คุณนงเยาว์นะครับ มาหาน้องนาริตะนะครับมาเล่นกับน้องนาริตะ พี่น้อง เงียบสนิทครับผม <laughs> ขึ้นไปก็เห็นแต่ ใหญ่เพิ่นนะครับเนาะ แต่ยายทวดเพิ่นครับวารุณา นั่งคุยกันอยู่ นาริตะนอนหลับครับผมหลับอยู่ นะพี่น้อง อากาศก็กำลังหนาวแล้วพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องดูแลสุขภาพเจ้าของกันนะครับเด้อจะไหนก็ได้ อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะครับถ้าลมหนาวกำลังมาแล้วนะครับผม บ้านแพรวพราวแสงทองครับผม
เอาใจแล้วก็สิโอนคืนเนาะ พันไอ้เพิ่นว่าซอย300ซอยไอ้งานนั่นนะ ก็โอนคืน1,000
เป็นบ้านสาม
เออมัน1,300ของ1,300
โอ้ซอยงาน300
แม่น
ไปโอนขึ้นไปโอนแล้วเนาะ
อืม
งานคือหยัง
เป็นเบาหวานนะเพิ่นว่า
กินบ่ได้สมอเป็นว่าแม่
กินบ่ได้
จัก
หมอไว้กิน
จักหมอว่าจั่งซั้น
หมอเนาะสิให้กินง่ายไป
หมอไว้กิน
บ่ให้กินง่ายเด้อหมอ
นี่น่าจะเป็นห้องพี่น้องห้อง สำหรับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับผม ของน้องนาริตะนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เก็บขนม
มันมาโทรหาบัตร
นะครับ
ATM มันใส่ ATM มันเสียบ่
อืม
ATM มันบ่เห็นว่า
คือเรา
นึกบ่บอกเขาบ่โทรมาก็บ่รับ
ของมันไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดก็ไม่ใหญ่นี่
โอ้
เป็นพันเลย
เมียเพิ่นโทรมาว่าเดี๋ยว
และ
ATM บ่เห็น
โอ้รักบัตรเทียมเมียบ่ซุมื้อนี้
เพิ่นบ่รับ
ไม่ใหญ่โอ๊ยรับจังได เว้ากับแม่ใหญ่อยู่นี่ไลฟ์สด
โอ้มาไลฟ์สด
โอ้
ของแม่นยายโทรมาบ่รับ
รับบ่ได้
แม่ใหญ่นี่ล่ะเว้า
<laughs>
ได้ม่อนพ่อพันธุ์
บ่เป็นแต่ปิดออกนี่พี่น้องอยู่800-900พุ่นนี่
เออ
นี่อยู่นี่ โทรไปก็บ่รับบัด
บ่รับก็บ่
ร้านสิโอนไปธกสตัวกดธกส
อืม
โอนเงินตัวนี้กลับคืน
อืม
โอนเงินตัวนี้กลับคืน
อืมไอ้แพ้วโอนแล้ว
บอกมันบอก
เออแพ้วโอนแล้วเพราะอยู่ในกลุ่มกันนะ เออ สามคน
นอนก็ภายในยายแม่
รับดีครับ
ก็ไปรุ่น กับอีแจ๋ว
พ่อไปตัดยางบ่
ตัดมันตัดแล้วบอกแม่
เข้าไปรอเดียวนี้มันบอกเขาสิกลับมานอน
เขาสิมานี่เดี๋ยวเขามาแล้ว
อืม
แม่มันโทรเอิ้นว่าหลานสิตื่นมามันก็มาแล้วอีรุ่นน่ะ
อืม
อาบน้ำอาบในแล้วมันก็มา มาแรงบ่หนีเทิงอีแจ๋วเทิงผัวมันบ่
เออไอ้จานเคน
อืม
จานเคนที่มานอนนำบอกอย่ามาซื่อๆเด้ว่า
เอาเหล้ามานำบ่
บ่ล่ะ
<laughs> เอาเรามานำใจใหญ่
พยาบาลบ่มานอนน้ำร้านบ่
แล้วมากูมื้อ
เรามาทุกมื้อนะอยู่หม้องนอนเรา
โอ้เรามานอนโอ้เรามานอนนี่บ่
โอ้ก็มานอนคุมื้อล่ะติก่อร้านก็ติ
เออ
อืม
มานอนแต่นอนหัน
แล้วนอนในหันบาดนี้อีแก้วไฟแล้วแล้วมันก็สิเข้าไปนอนหันมันสิเอาแอร์มาใส่ก็นอนหันพ่อก็จังสิได้เข้าไปนอนหันนะ
อืม
ไอ้ไฟเขาก็แล้วมื้อนี้
เดี๋ยวนี้ แล้วนอนนอก
อืม
ซุมื้อแล้วนอนนี่ล่ะ
ไปยืนของเราน่ะ
นี่ก็มื้อนี้ก็สินอน
นอนห้อง
มื้อนี้เพิ่นบ่มาดอกเพราะว่าลูกเพิ่นสิมา
จัง
ไปสิมา เออ
ไอ้
อันอีแก้ว
แจ๋ว แจ๋วสิมาก็สิเฝ้าเฮียนตัวติ
มันก็นอนเฝ้าเรือนแล้วแต่สิเฝ้าแล้ว นอนตัว
หาร้านหน่อยก็บ่เห็นหน้าเห็นแต่หลับ
บ่เห็นมื่นตาจำพี่น้องมีแต่นอน
จ่อยหน่อยอยู่
แพรพาไม่อยู่ก็พยาบาลมาอยู่ก็ให้มาเล่นเป็นหมู่ยายมาคุยเป็นหมู่ยายจักข้าวแต่สิเมื่อละมันพี่น้องค่ำแล้วมื้ออื่นยังสิมาใหม่ พาคุณยายต้อมมาดูหน้าหลานมาเห็นหลานหลายมื้อแล้วมาสั่นกินฮอด
รับดีครับ <chuckles>
โอ้ย เที่ยงแต่ทางเดียวทางเดียว
นอนหลับคือเก่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโอ๊ตยาวชาแนลแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามทางโอ๊ตยาวแฟนเพจด้วยนะคะเมื่อนี้ก็ พามาเบิ่งอันอูนาริตะบ่แม่นมาเบิ่งหน้าเด้เพราะว่านาริตะนอนอยู่ในอูพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะว่ากันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ